เอ้มาพ้อกันคลิปที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกสุข นี่ เป็นคือแขก คอต่อแขน ฝ่ายพระฝ่ายเคยก็ผูกเอาไฟฝ่ายไฟก็ผูกเอาเคยบัด เดี๋ยวรอคิวก่อนเนาะทุกคน คนยังหลายอยู่เข้าไป เดี๋ยวเราก็สิเข้าไปผูกคือกัน
เด้อยาก ตาชิมนั่น คือจังอยากน้ำหวา ตอนบ่ได้ที่นี่เลยแหละ คือจังตาชิมน้ำ
อันนั้นคืออันนี้ ย่างเขาเอง อันนี้เขาก็ย่างดี
มันบ่มี
คนเขา
เอาเราพูด ถูกอยู่บ้าน
เพื่อน อันนั้น น้องน้องสาว น้องนี่อยู่ ที่ต่อ คนเลื่อนพร้อมกัน มีกระนั้น เนื้อคน ครับแล้วแหละตัวหนึ่งมันทุ่งมาโอ้ย แล้ว
บ่ได้บ่ได้
อันนี้คือเทิงวิธีการเอาแขก
ขึ้นเลยมันบ่ยาก
ที่เขามาในงานรวมงานเนาะเขามาผูกคอต่อแขนเอาไผเอาเคยกันเนาะทุกคน นี่คือบรรยากาศ หลังจากพิธีพอผ้าบรรสูกแล้วเนาะ เดี๋ยว
เอาเท้าเอาเลยเด้อฮะคนเรามีผู้เอาขอจะเอาเอาแล้ว
ฝ่ายซ้าย เพิ่นผูกเอาเคยแล้วก็ฝ่ายไผ่ เพิ่นผูกเอา แต่ละฝ่าย ผูก คันฝ่ายเคยมาก็ผูกเอาไผ่ฝ่ายไผ่ก็ผูกเอาเคยเนาะทุกคน ตามหีตของประเพณี
เฮ้ย
ไผ่เคย นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศ ในงานดองงานแต่ง อันนี้ก็ทั้งเป็นด้านแม่ครัวทางหลังบ้าน อาหารการกิน ยอลาบ
จอกันนั่งนั่งนั่งตั้งทางกัน
ไป
ยังเอก
ยัง
กล้องทีวีนี่
นักข่าวนักข่าว
นักข่าวช่องเจ็ดหรือช่องแปด
ช่อง ไอทีวี อันนี้คือทางหลังบ้านเนาะทุกคน หลังจากแขกคนผูกคอต่อแขนแล้วเพิ่นก็สิเอาไปย่อ อาหารการกินตอนเที่ยงเนาะ หลังจากนั้นก็สิได้ม่วนซื่นบัด นี่ ตั้งรอแล้ว ทีมงาน อ้าวลงแข่งเลยทุกคนเจ้าสาวกับเจ้าสาวเลยบัด ยาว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  นี่ ลงแข่งลงขาเลยพี่น้อง
คือเขาโรงเรียนเคยซื้อว่าเดือนเพ็ญแต่ว่าซื้อ่เล่นเพื่อนเอินว่ากะปี
นี
อีแม่ตั้งให้ยังขอน้ำคิลีแต่ก็ยินดีและภูมิใจเมื่อนี้ขอเอาภาษาลาไปงานแต่งก็เลยต้องแต่งให้หยุดเรียนหยุดสอนแต่ไม่ดีใจที่แสนสะอ่อนเมื่อนี้สิพักกันตาลงทงว่าสิไปหาปนผู้อยู่ภาคผู้พายเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกิดไปมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าผู้นี้ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าผู้นี้ปี ว่าสิไปหาคนผู้อยู่ภาคผู้พายเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ผู้นี้อีปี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 เจ็บหลายผู้นี้อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าผู้นี้ปี ผู้นี้อีปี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 เจ็บหลายผู้นี้อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าผู้นี้ปี
เนี่ยเจ้าสาวเจ้าสาว ศิลปินพี่น้อง
ได้ยินเสียงดังก้องก้องแอวกระพึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเองเส้นแอวเพลง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจากว่าแอวคอยเป็นอย่าง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจางย้อนควายตามแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแต่แอวมันลั่นเสียงดังเอาดังปัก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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่นเสียงดังเอาดังปัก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 ก็อยากจะไปหาหมอมีบ่น้อยอยากแก้เส้นเดา อาการจากหัวเรา ประมาณเศร้า เดา ตามเสียงเพลง เอาเอวนอนเด้อหน้าเวทีแล้วเอวนอนเด้อ ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวกระทุนอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเต้นแอวเพลง แล้วเรา บอกเข้าใจคือการจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจางย้อนควายตามแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแต่แอวมันลั่นเสียงดังเอาดังปัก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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวมันลั่นเสียงดังเอาดังปัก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  ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นออยากแก้เส้นเดา จากการจากทดลองประมาณเศร้า เดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใจ จนเอวลั่นปัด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